กีฬาภายในวิทยาลัยเทคนิคระยอง รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานประโยชน์ด้วยการออกกำลังกาย ทั้งยังปลูกฝังให้นักศึกษาฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล เซ
ขันกีฬาภายในวิทยาลัยเทคนิคระยอง เทคนิคเกมประจำปีการศึกษา 2568 ณ บัดนี้ครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาเรือแคนูประเภทเดี่ยวรุ่นประชาชนทั่วไป ระยะ 500 เมตร และ 1,000 เมตรครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงของเราด้วยครับ
เอาละครับถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะฮะโอ้โห วันนี้จะมาไม้ไหนครับ <laughs> อาจารย์ครับ ตอนนี้นะครับเป็นสัญญาขอเสียงปรบมือหน่อยลูกโอ้โห
ยังไงครับเนี่ย เอ๊นะครับไปแล้วนะครับ
นี่
เดี๋ยวนักกีฬาจะ
ปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะแข่งขันกีฬา
ธงสีของทั้ง 6 สีครับ
ฮะและสีแรกนะครับมาสีชมพู มาแล้วครับพี่น้องชาวไทยฮะ
คณะสีชมพู ภายใต้แนวคิด สถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นหลักสำคัญที่หล่อหลอมให้คนไทยมีความเป็นหนึ่งเดียว และวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ตั้งแต่ยุคชาติ ในรัชกาลที่หนึ่ง ตามมาด้วยคณะผู้นำเชียร์นักรบ
ค่ะ และมาในธีมสีของ Squid Game ค่ะ ขบวนสีม่วงอันทรงพลัง โดยแรงบันดาลใจจากดินแดนแห่งรสชาติของจังหวัดระยอง โดยนำทีมขบวนด้วยดรัมเมเยอร์สุดแกร่ง นางสาวสุชานันท์กฤษมน นางสาวปณิดาบุญโท นางสาวณัฐการปรีรัตน์ และผู้ถือป้ายสีม่วง นางสาวพิมมาราเต็มเปี่ยม ซึ่งประกอบไปด้วยทีมชีลีดเดอร์ 15 คนค่ะ วันนี้จัดเต็มกันแน่นอน ต่อไปค่ะ จะเป็นขบวนผลไม้และอาหารของจังหวัดระยอง โดยนำขบวนด้วย The Magic Goddess of the Fruits Diamond เทพธิดาแห่งอาณาจักรผลไม้ค่ะ จากนั้นจะเป็นขบวนซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละแผนก โดยประกอบไปด้วยแผนกวิชาการท่องเที่ยว แผนกการโรงแรม และเทคโนโลยียาง และสุดท้ายคือแผนกไฟฟ้ากำลัง แต่ ละแผนกก็ได้โชว์ศักยภาพ แล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละแผนกออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ถัดจากนั้นค่ะ
คนเดียวเมื่อกี้บอก เมื่อกี้นี่มีอยู่ในห้องขังด้วยนะ นี่ใบชะมวงฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห หอยจี๊ดหอยจี๊ดหมูชะมวงฮะ โอ้สงสัยมากเลยเนี่ยถ่ายอะไรอะไรครับ คอนเซปต์อะไรครับเนี่ยฮะ อย่าให้รู้นะว่าเป็นครูอ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าใช่นี่รายงานผอ.ด่วน
ศิรารัตน์ผู้ถือป้ายทีมสีนางสาววรวรรณจินดาวงศ์และนางสาวเกศกัญญา แจ้งแจ่มใส จึงสะท้อนถึงโลกแห่งเวทมนต์อันน่าหลงใหลและอัศจรรย์ใจแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากนิยายวรรณกรรมแฟนตาซีชื่อดังโดยนางสาวนัทบุญนพิน เนียมกลั่นและนางสาวสายทานลีทหาร และนี่
ครับกีฬาของเราก็ไม่ได้น่าเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปจะเป็นความโดดเด่นของแต่ละสาขานะครับ สาขาแมคคา ขอโทษนะครับ สาขาแมคคาจะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมประกอบหุ่นยนต์ ซึ่งจะควบคู่ไปกับแผนก
ด้านเอกสารธุรการหรือการได้เป็นหัวหน้างาน รับรองจบไปมีงานทำแน่นอนค่ะ
สังเกตได้เลย